นี่คนไข้มาด้วยอาการ เสียดชายโครงซี่สุดท้ายปวดร้าวเข้าไปที่ลิ้นปี่ เราจะมาตรวจสาเหตุก่อนนะคะว่าเขาเกิดจากอะไร วิธีตรวจก็คือ เอา2นิ้วทาบ ระหว่างกระดูกสันหลังแล้วค่อยไล่ลงมา ไล่ลงมา ว่าเขามีอาการ กระดูกสันหลังงอไหมงอคดของกระดูกสันหลังไหม พอเราทาบดูแล้วมันจะมีอาการงอคดของกระดูกสันหลังตรงนี้เล็กน้อย ตรงบริเวณ L1 ต่อกับ T12 ก็มีอาการของการจุกเสียดแน่นท้อง ร่วมด้วย สาเหตุที่เกิดอาการกระดูกคดนี้เกิดจากการนั่งทำคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆมันจะ มีอาการคดงอของกระดูก คือเขานั่งตัวเอียงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ รักษาเราก็ต้องกดคลาย ตั้งแต่กล้ามเนื้อ จุดนี้มาก่อน เราจะต้องให้คนไข้นอน หันฝั่งที่เจ็บลงข้างล่างค่ะฝั่งที่เป็นลงข้างล่าง เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อมัดนี้มีการยืดออก มีการเปิดออกมากที่สุด แล้วเราค่อยกดจุดที่อยู่ใต้ กระดูก สันหลังนะคะไม่ใช่อยู่บนอยู่ใต้อันนี้กระดูกสันหลังอยู่ตรงนี้อยู่ใต้กระดูกสันหลัง ห่างจากกระดูกสันหลังประมาณ เซนหนึ่งกดค้างไว้ ตำแหน่งนี้เป็น ตำแหน่ง T12 ต่อกับ L1 นะคะ เรากดค้างไว้ กล้ามเนื้อมัดนี้มันจะหดตัว แล้วมันจะทำให้จุกเสียดแน่นในท้อง ทำให้เกิดอาการ อืดเฟ้อในท้อง แล้วก็ เจ็บชายโครง กดค้างไว้สักพักเนื้อนะคะ เราจะสัมผัสได้ว่าตรงจุดนี้จะมีจุดกดเจ็บหรือจุด trigger point คือมันจะเป็น ก้อนแข็งๆเล็กๆอยู่ เราต้องกดสัก 2-3 รอบให้ก้อนแข็งๆนี่มีการคลายตัวก่อน กดแต่ละรอบให้ค้างไว้สักพักใหญ่ๆนะคะ ให้นับในใจ1 ถึง 10ช้าๆ เสร็จแล้วก็ปล่อย แล้วก็กดอีก กดหลายๆรอบ พอเรารู้สึกว่า ก้อนแข็งๆที่อยู่ปลายนิ้วเรา การคลายตัวแล้วเราก็เลื่อนลงมา เอานิ้วคำซี่โครงซี่สุดท้ายด้วยนะคะ ให้เลื่อนนิ้วลงมา ให้เจอกล้ามเนื้อ QL ที่อยู่ชิดกระดูกซี่โครงซี่สุดท้ายนี้ กดเข้าไป กดช้อนขึ้นนะคะ ให้กล้ามเนื้อ QL มีการคลายตัว ก็คือ เป็นปัตตคาต กดช้อนขึ้น ใช้นิ้วโป้งกดช้อนขึ้นเล็กน้อย ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ แค่ช้อนเบาๆ ค้างไว้สักพักหนึ่ง สัก 2-3 รอบเหมือนกัน นี่กล้ามเนื้อปัตตคาต กล้ามเนื้อ QL คลายตัวได้ระดับหนึ่งแล้ว เราสามารถที่จะคำหาไอ้กล้ามเนื้อ QL นี้ได้ ว่ามันคลายตัว ได้ ระดับที่เราพอใจละ ว่ามันนิ่มลงละ เราก็จะให้เขา นอนตะแคง อีกข้างหนึ่ง ตอนนี้ยังเจ็บอยู่ไหม เรากด ตรงชายโครงที่สุดท้ายนี้มันมีอาการเสียดอยู่ไหม
ตอนที่กดกระดูกสันหลัง มันเสียดขึ้นมาตรงนี้นิดนึง แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว แล้วจับแบบนี้ยังเจ็บอยู่ไหม
ไม่เจ็บแล้ว
เสียดไหม เสียดท้องไหม
เสียดท้องนิดหน่อย
เสียดท้องนิดหน่อยใช่ไหม นี่เราจะมากดซี่โครงซี่สุดท้ายที่อยู่ตรงบั้นเอวนี่นะคะ ตรงอยู่ตรงบั้นเอวเลย อย่ากดถูกกระดูกนะคะ กดเบาๆ ใช้นิ้วเดียว ใช้นิ้วเดียวนี้จิ้มลงไป จิ้มเบาๆนะคะ ไม่ต้องแรง อย่าจิ้มถูกกระดูกชายโครง จิ้มเบาๆในลักษณะนี้ ยังเสียดเข้ามาในท้องไหม
ดีขึ้นแต่ไม่รู้ว่า
เสียดท้องไหม ยังเสียดเข้ามาในท้องไหม
เสียดเข้าไปนิดนึง
เสียดเข้าไปนิดนึง ยังเสียดเข้าไปในท้องนิดนึง เวลาเราจิ้มลักษณะนี้
ใช่ แต่ว่าไม่เป็นหนักเท่าช่วงก่อน
จิ้มไว้ มันเบาลง จิ้มสัก 2-3 รอบนะคะ ตำแหน่งนี้จะเป็น มุมของ ลำไส้ใหญ่ เป็นลำไส้ใหญ่ขาขึ้นที่มันขึ้นมาจาก ท้องน้อย แล้วมันก็จะเลื้อยตาม ท้องนี้เข้ามาผ่านเหนือสะดือขึ้นมาแต่อยู่ใต้กระเพาะ จะเข้ามาทางฝั่งลำไส้ขาลง แล้วก็กด ไม่ใช่กด แนวซี่โครงนะคะ กดอยู่ใต้ซี่โครง ใต้ซี่โครง ซี่สุดท้ายเยื้องมาด้านหน้าเล็กน้อย กดไว้ ใช้นิ้วชี้กดใช้นิ้วชี้กดนะคะ ไม่มีแรงก็ใช้นิ้วโป้งกดได้แต่นิ้วโป้งจะใหญ่ไป มันจะไม่ลงจุดไม่ลงตำแหน่งที่เราต้องการ มันจะกินพื้นที่กว้างไปเพราะจุดแต่ละจุดมันเล็กนิดเดียวเอง กดค้างไว้สักพักหนึ่ง อาการจุกเสียดในท้องในลิ้นปี่ของเขาเนี่ยมันก็จะหายไป เพราะมันเป็นการดันของลำไส้ใหญ่ที่ดันขึ้นมา ตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง ยังแน่นท้องอยู่ไหม ยังเสียดท้องอยู่ไหม
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว โอเคนอนหงายพอเรากดใน ท่านอนตะแคงเสร็จแล้วเราก็ให้เขานอนหงาย เราหาตำแหน่งสะดือ จุดสะดือเขาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นลิ้นปี่ ให้เฉียงมา ประมาณ จุดนี้ เฉียงมาแล้วก็แบ่งครึ่งเฉียงมาเล็กน้อยนะคะ เราไม่กดกึ่งกลางนะคะถ้ากดกึ่งกลางมันจะเป็นเส้นสุมนา ให้เฉียงมาประมาณ สัก2 องคุลี กดลงจุดนี้ อย่ากดขวางนะคะให้กดตามแนว เส้นกล้ามเนื้อ ตรงนี้มันจะเป็นเส้นเอ็นซิกแพคอยู่ แต่เรากดค้างไว้สักพักหนึ่ง ใช้นิ้วกลางกดก็ได้หรือนิ้วชี้กดก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีแรงก็ใช้นิ้วโป้งกด แต่ใช้นิ้วกลางหรือนิ้วชี้กดนี่มันจะได้ลึกกว่า ถ้านิ้วโป้งกดนี่มันจะได้ตำแหน่งที่ไม่ลึก กดสักพักหนึ่ง มันจะเข้าไปในท้อง มันจะค่อยๆเข้าไป เนื่องจากคนไข้มีชั้นไขมันค่อนข้างเยอะเราก็จะกดนานสักนิดหนึ่ง เราก็จะกดสัก3รอบเหมือนกัน รอบที่1รอบที่2กดลงไปอีก กดค้างไว้ รอบที่3 ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พอกดแล้ว ยังแน่นจุกท้องอยู่ไหม
ไม่จุกอะ ดีขึ้นเยอะเลย
นี่ยังแน่นจุกท้องอยู่ไหม
ดีขึ้นแล้ว
ไม่จุกแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค คลายตัวลงเยอะละ สาเหตุที่มันเป็นเกิดจากการกินอาหาร เห็นว่าเมื่อวาน กินอาหารจำนวนเยอะ แล้ว วันนี้ ก็เลยเกิด ลมมาขังอยู่บริเวณลำไส้ใหญ่ เพราะวันนี้เห็นคนไข้ว่าผายลมทั้งวัน บวมของลำไส้ใหญ่นี้มันก็ทำให้เสียดเข้าไป ใน ชายโครงเพราะว่ามันจะ เลื้อยตามลำไส้ใหญ่ลงมาถึง ลำไส้ใหญ่ขาขึ้นด้านข้างด้านนี้ แล้วก็ มันจะทำให้เสียดชายโครง เสียดชายโครงมันก็จะมีผลทำให้เกิดการ เกร็งของกล้ามเนื้อหลังมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราคลายเราก็คลายตั้งแต่กล้ามเนื้อหลังมาแล้วก็มาคลาย ตรงจุดที่กดเข้าไป ส่งผลเข้าไปถึง ลำไส้ใหญ่ อาการจุกเสียดแน่นท้องของเขาก็จะหายไป การรักษาด้วยการกดจุดนี้จะใช้แรงไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าเราต้องแม่น ในจุดที่จะกด แล้วก็มีพลัง มีสมาธิทางจิต มากพอที่จะส่งพลังเข้าไปในจุดที่เป็น การฝึกฝนทักษะต้องฝึกฝน อยู่บ่อยๆ พอเราทำบ่อยๆ พลังมันก็จะเกิดขึ้นเอง ถ้าเรา ไม่ค่อยได้ใช้ปลายนิ้วกดใช้ส่วนอื่นในร่างกายที่จะไปกดรักษาคนไข้ เช่นศอก เช่น ใช้ฝ่ามือ ใช้การเหยียบนี้ มันจะกินบริเวณกว้างไป จุดที่เป็นนี้ เล็กนิดเดียว แม้กระทั่งนิ้วโป้งก็ยังใหญ่เกินที่จะกดจุดนั้น ต้องใช้ปลายนิ้วเล็กๆ กดเข้าไป มันจึงจะเข้าไปในร่องกล้ามเนื้อ ถึงจะส่งพลังเข้าไปจุดที่มันเป็น การคลายตัวของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นมันถึงจะเกิดขึ้น พอกล้ามเนื้อเส้นเอ็นคลายตัวเกิดการไหลเวียนของเลือด ได้ดีขึ้นเข้าไปหล่อเลี้ยงอวัยวะได้ดีขึ้น ระบบการทำงานต่างๆของร่างกายมันก็จะดีตาม มันเป็น ธรรมชาติของร่างกายเราเป็นกลไกการทำงานของร่างกายของคนเราที่มีความมหัศจรรย์อยู่ในตัว ซึ่งถ้าเราคิดว่าจะเป็น หมอที่จะ กดจุดบำบัดหรือว่าเป็นกายภาพบำบัด เราต้องเรียนรู้ในกลไกการทำงานหรือสรีรวิทยา ของร่างกายเราร่วมด้วยถึงจะประสบความสำเร็จในการรักษาคนไข้